สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ โครงการ Innovation for Thai Education IFTE นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2564 สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร นำโดย นายสังวาลย์ ศรีโคตร ศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร และดร.สัจจาฝ่ายคำตา รองศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนานวัตกรรมการศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพของผู้เรียน จึงได้จัดทำโครงการ IFTE Innovation for Thai Education ขึ้น โดยการนำผลการวิเคราะห์ และการวิจัย การพัฒนารูปแบบและแนวทางในการจัดการเรียนการสอน และผลการวิเคราะห์ และการวิจัย แนวทางการนิเทศ ติดตาม และประเมินผล การบริหารจัดการศึกษาจาก 2 โครงการ คือ โครงการ TFE Team for Education และโครงการ Coaching Team จากปีงบประมาณ พุทธศักราช 2562 ต่อเนื่องถึงปี พุทธศักราช 2563 มาสรุปหลอมรวม และใช้ในการวางแผนการพัฒนาการศึกษา และมีเครือข่ายความร่วมมือของบุคลากรในทุกภาคส่วน ร่วมกันสร้างนวัตกรรมการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ทั้งในกระบวนการบริหารจัดการ กระบวนการจัดการเรียนการสอน และกระบวนการนิเทศการศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพของผู้เรียน ในด้านทักษะการเรียนรู้ ทักษะอาชีพ และทักษะชีวิต โดยมีวัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้มีศูนย์กลางข้อมูลสารสนเทศ นวัตกรรม และการวิจัยทางการศึกษา ระดับจังหวัด 2. เพื่อส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนานวัตกรรมการบริหารจัดการ การจัดการเรียนรู้ และนิเทศ ติดตาม และประเมินผล 3. วิเคราะห์ สังเคราะห์ วิจัย แนวทางการนิเทศ ติดตาม และประเมินผล การบริหารจัดการในระดับจังหวัด 4. เพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือ Supervisor Team ในการนิเทศ ติดตาม และประเมินผลในระดับจังหวัดสกลนคร 5. เพื่อส่งเสริม สนับสนุน พัฒนาให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในแต่ละวิชาผ่านเกณฑ์เพิ่มขึ้น ขั้นตอนการดำเนินงาน 1. ประชุมแนวทางการพัฒนานวัตกรรม เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 เพื่อจัดทำเอกสารแนวทางการพัฒนานวัตกรรม ให้แก่สถานศึกษาที่เข้าร่วมโครงการ ผู้เข้าร่วมประชุม พร้อมแต่งตั้งคณะทำงานในโครงการ Innovation for Thai Education IFTE นวัตกรรมการศึกษาเพื่อการพัฒนาการศึกษาจังหวัดสกลนคร และประกอบด้วยตัวแทนจากหน่วยงานเขตพื้นที่การศึกษา องค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาลนครสกลนคร โรงเรียนวิถีธรรมแห่งมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสกลนคร และวัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร ซึ่งเป็นผู้มีความรู้และประสบการณ์ ด้านการวิจัยพัฒนานวัตกรรมการศึกษา 2. ศึกษาสภาพปัญหา วิเคราะห์ข้อมูล และระดมความคิดเห็น พบจุดพัฒนา และคัดเลือกโรงเรียนกลุ่มเป้าหมายตามความสมัครใจ 3. สังเคราะห์ข้อมูล รวบรวมข้อมูล จากการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ย้อนหลัง 3 ปีการศึกษา 4. กำหนดกรอบแนวทางการดำเนินการ การขับเคลื่อนโครงการ และการนำเสนอโครงการให้กสจ.ทราบรูปแบบการนิเทศเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ดำเนินการอบรมเชิงปฏิบัติการ การประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ให้แก่ครูผู้สอน กลุ่มเป้าหมาย โรงเรียนในโครงการ TFE Team for Education โครงการ Coaching Team และโรงเรียนสังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน สำนักงานพระพุทธศาสนา และบุคลากร สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เข้าร่วมอบรมจำนวน 200 คน มีความรู้ ความเข้าใจ ได้ฝึกการใช้งานโปรแกรมที่ช่วยสนับสนุนการเรียนการสอน สามารถนำไปใช้ในการจัดเรียนการสอน การปฏิบัติงานในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ตามหลักสูตรการอบรมโปรแกรม Zoom Meeting Line Video Call สามารถขยายผลให้กับข้าราชการครูและโรงเรียนในเครือข่ายได้ ดำเนินการจัดกิจกรรม จัดทำพัฒนาหลักสูตรป้องกันการลดอุบัติเหตุในเขตพื้นที่จังหวัดสกลนคร ทักษะคิดพิชิตอุบัติเหตุทางถนน เพื่อเป็นการปลูกฝังวินัยจราจรให้กับเด็กเยาวชน และสร้างความตระหนักด้านความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนตามแนวทางการพัฒนานักเรียนในศตวรรษที่ 21 โดยเฉพาะในด้านทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณและทักษะในการแก้ปัญหา ซึ่งขับเคลื่อนหลักสูตรสู่การปฏิบัติในสถานศึกษาทุกระดับทุกสังกัดในจังหวัดสกลนคร ดำเนินการจัดทำศูนย์ข้อมูลวิจัยและนวัตกรรมทางการศึกษา เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นำเสนอผลงานทางวิชาการ และคัดเลือกแนวทางการพัฒนาการศึกษาที่มีผลการปฏิบัติที่ดี Best Practice ในการบริหารการศึกษา การจัดการเรียนการสอน และการนิเทศการศึกษา เผยแพร่ให้ครูบุคลากรทางการศึกษา และผู้สนใจนำไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา นิเทศติดตาม ให้คำแนะนำแก่ผู้ได้รับรางวัลคัดเลือกงานวิจัย และนวัตกรรมด้านการจัดการเรียนรู้ ด้านการบริหารจัดการการศึกษา และด้านการนิเทศติดตามและประเมินผล เป็นตัวแทนสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการนำเสนอผลงานในระดับสำนักงานศึกษาธิการภาค 11
ส่งผลให้ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศระดับสำนักงานศึกษาธิการภาค จำนวน 4 รางวัล และรางวัลเหรียญทองจำนวน 2 รางวัล
ดำเนินการจัดพิธีมอบรางวัลโดยได้รับเกียรติอย่างสูงจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร มอบให้ผู้เข้าร่วมการประกวดในแต่ละกิจกรรม นอกจากนี้ยังมีการเสวนาเพื่อถอดบทเรียนแลกเปลี่ยนเรียนรู้สำหรับกิจกรรมเพื่อการพัฒนาในปีการศึกษาถัดไป ผลการดำเนินโครงการส่งผลให้จังหวัดสกลนครมีหน่วยงานต่างๆในจังหวัดเกิดการบูรณาการความร่วมมือในรูปแบบต่างๆที่ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนานวัตกรรมการศึกษาเพื่อยกระดับคุณภาพของผู้เรียนในด้านทักษะการเรียนรู้ทักษะอาชีพและทักษะชีวิตในพื้นที่จังหวัดสกลนครสูงขึ้น